ส้มตำเผ็ดๆมาแล้วค่ะ SL life style เฮ็ดส้มตำแบบเอาเผ็ดๆ เอาให้มันฮ้องไห้เลย พี่น้องเอ๋ย มาฮอด Denmark แล้วก็อยากกินเผ็ดๆพี่น้องเป็นไข้หวัดไข้หวัดไข้หวัด ก็เลยอยากเฮ็ดเผ็ดๆกินนี่นะพี่น้องเฮ็ดจั่งใด แต่บ่กินให้เบิ่งเด้อค่ะ เอาส้มตำมาอวดซื่อๆหน่อยเนาะคนน้ำลายไหลจักหน่อยเนาะเป็นหวัดเด้อค่ะได้ยินเสียงบ่ ฮะ แซ่บๆเลยเด้อค่ะพี่น้องเผ็ดเอาบักพริกกะกำใส่กำใส่เลยเนาะได้อัน กฐินมาพร้อมโอ้ย คนไทยก็น้ำลายไหลแล้วพี่น้องเอ้ยอยากกินเผ็ดๆให้ไข้แตกเนาะให้หวัดมันหายเนาะพี่น้อง คันบ่หายบัดนี้ก็คือสิไปหาอันปลาดิบกับอันน้ำจิ้มอันนั้นเนาะ